นะคะ ใครบ้างนะคะที่ควรจะต้องตัดทอนซิลเลยเหรอนะคะ อันแรกค่ะก็คือว่าทอนซิลติดเชื้อซ้ำๆนะคะ 5-6 ครั้งต่อปีนะคะ ต้องมารับยาฆ่าเชื้อให้เปลืองตับไตทุกครั้งเลยนะคะ หรือว่าทำให้มีไข้ต้องลาหยุดงานไปเรียนหนังสือไม่ได้ อันนี้หมอก็จะแนะนำให้ตัดแล้วค่ะ อันที่ 2 ค่ะ ขวางทางเดินหายใจเริ่มทำให้เรานอนกรนตื่นมาไม่สดชื่นนะคะ ซึ่งทั้งในเด็กนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ถ้าเจอการแบบนี้แล้วหมอตรวจไปถึงปรากฏว่าทอนซิลโตมากเลยนะคะ หมอก็จะแนะนำให้ตัดแล้วละค่ะ เพื่อการหายใจที่สดชื่นและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี อันที่ 3 ค่ะ เริ่มมีนิ่วในทอนซิลมาติดค่ะทำให้มีเศษอาหารมาติดซ้ำๆและมีกลิ่นปากนะคะ เขี่ยเองเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเอาออกได้นะคะ เพราะหลุมหลบซ่อนอยู่เราก็ควรจะตัดทอนซิลออกไปเพื่อกำจัดหลุมนั้นออกไปค่ะ ก็จะทำให้เรา งดลดกลิ่นปากไปได้นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ อันที่ 4 ค่ะก็คือก้อนทอนซิลใหญ่โตค่ะ และโดยเฉพาะใหญ่ไม่เท่ากันสองข้าง มีโอกาสที่จะเกิดเป็นมะเร็งทอนซิลนะคะ ก็จะแนะนำว่าเราอาจจะต้องตัดไปตรวจ และอาจจะต้องตัดทอนซิลทั้งสองข้างด้วยค่ะ นี่ก็คือข้อบ่งชี้นะคะในการที่จะต้องตัดทอนซิลแล้วล่ะค่ะ